นี่ทุกคนใกล้ๆเลยฮะ
อืม
ทุกคน
ชนหน่อยค่ะขอชนหน่อย
หูอร่อยและนี่คือของทั้งหมดที่เราจะกินในวันนี้ทุกคนมาจากสุรพลฟู้ดส์ เฮ้ยเหนื่อยไหมหมามาวันนี้
เหนื่อยมากร้อนมากลุ้นแทนเขามากแบบโอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยมาก เสียงแหบอะไรเงี้ยแบบโอ้โหคือแบบเราอยากให้ทุกคนตักได้นะไม่ใช่เราไม่อยากให้เขาตักได้
ใช่
เราก็พยายามแบบอ่ะตักได้แต่ถ้าเกิด
แต่เราก็ต้องแฟร์ๆนะไม่ใช่ว่าแบบเอากระมังมาแล้วแบบช้อนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ผิดวิธีก็แบบเราก็ต้องแบบห้ามห้ามหน่อยเออก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเราก็อยากแบบว่าแจกอั่งเปาให้ที่บ้านนะฮะแจกธรรมดามันก็ง่ายเกินไปทุกคนแล้วก็เลยคิดเกมนี้ขึ้นมาให้แบบที่บ้านเล่นสนุกสนุกนะฮะแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยมีป้าด้วยที่มาเล่นที่บ้านนะฮะพอเราเล่นเสร็จเราเหนื่อยแล้วเราก็ต้องกินแล้ววันนี้เราก็มีเมนูแบบง่ายๆสะดวกสบายไม่ต้องให้แม่บุ๊กทำอาหารเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะฮะ
ลุ้นจนเหนื่อยค่ะไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
ลุ้น <laughs> เหนื่อยแล้วไม่ต้องให้เขาทำอาหารมากมาย
เป็นอาหารที่อยู่ในตู้เย็นของบ้านเราอยู่แล้วค่ะ
อืมคือง่ายๆเราขี้เกียจออกมาซื้อข้างนอกอ่ะเอ่อมันเป็นอาหารประจำบ้านของเราอยู่แล้วแบบอยู่ในตู้เย็นนะฮะ
ใช ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะน่ากินแค่ไหนอย่างเรากินต้องไม่ธรรมดาทุกคนเดี๋ยวไปดูฮะเน่ โอ้โห มาม่าเป็นอาหารกินเล่นของบ้านเราอยู่แล้ว
ใช่ ดึกๆหรือว่าแบบเช้าเช้าหิวอะไรเงี้ยทุกคนจะมาเวฟแบบกินแอบกินเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องแอบกินเลยดีกว่าเออเนี่ยทุกคนซื้อมาติดตู้เย็นเต็มบ้านไปหมดโอ้โหง่ายๆเลยวันนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอก
อืม ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่อะไรครับวันนี้
ใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายโอ้โหอันนี้เป็นของสุรพลฟู้ดด้วยนะวันนี้
นี่ จะบอกว่ามีน้ำจิ้มมาในซองด้วยนะคะคือแบบพร้อมกินพร้อมทานเวฟปุ๊บทานได้เลย
โอเคแล้วมีอะไรอีกวันนี้
ใช่ มีแล้วก็เป็นกุ้ยช่ายเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมีเป็นไส้เผือก
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายไส้เผือก
ใช่ค่ะของโปรดมาม้าไส้หน่อไม้ของโปรดม้า
อ่าแล้วมีอะไรอีก อ่า
แล้วก็อันนี้ไส้ผักกุ้ยช่ายค่ะ
อ่าโอเคโอ้โหเยอะเลยเนี่ยวันนี้
ใช่
นี่วันนี้เราจะกินหมดตู้เย็นเลยป่ะ
ต้องค่ะ
เฮ้ย
หิวมาก
แล้ววันนี้มีอะไรอีก
ซาลาเปาหมูแดง
อ่ามีซาลาเปาหมูแดงด้วย
มีไส้ครีม
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีม
ขนมจีบกุ้ง
ไหนคะอุ้ยน้ำหอมจีบกุ้ง
ของโปรดบีบี
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเวฟกินด้วย
แล้วก็ฮักเก๋ากุ้งค่ะ
ฮะเก๋านี่ป้าชอบมากอันนี้
จะบอกว่ากุ้งเต็มคำนะไม่ได้แบบว่าเป็นกุ้งสับแล้วแบบว่าผสมมากับอย่างอื่นนี่คือไม่เลย
เป็นกุ้งเต็มคำเลยอ่ามีอะไรอีกไหม
ต้องค่ะ
ยังไม่พออีกเหรอ
นี่
อุ้ยไม่กินเยอะไปแล้ว
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าด้วยและนี่คือของทั้งหมดที่เราจะกินในวันนี้ทุกคนมาจากสุรพลฟู้ดส์ครับผมนี่ง่ายๆเลยตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วใครที่อยากซื้อมาเป็นของไหว้ก็ทำได้เช่นกันนะทุกคนแล้วก็สั่งง่ายด้วยทุกคนมีบริการ
อืม
Delivery ส่งถึงหน้าบ้านด้วยรถตู้เย็น
หรือลดควบคุมอุณหภูมิค่ะทุกคน
เออ รถควบคุมอุณหภูมิ
ลดตู้เย็น
รถตู้เย็นไง
นั่นแหละลดควบคุมอุณหภูมิก็คือส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยสามารถสั่งแบบ
เออ
Delivery ได้นะคะ
จะแข็งแบบนี้มาเลยเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้กดสั่งเลยทุกคนและเดี๋ยวมากินพร้อมกันซื้อออนไลน์ง่ายๆที่นี่เลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ฮะ
ใช่ ดับเบิลยู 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 สุรพลฟู้ดออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
หรือโทร นี่เบอร์นี้เลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยนะฮะหรือสั่งทาง Facebook สุรพลฟู้ดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะหรือใครที่สะดวกสั่ง ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้นะทุกคน
แล้วก็มีจำหน่ายในช่องทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะคะ
โอเคช่วงนี้ทุกคนไปสั่งฮะแล้วเดี๋ยวมากินพร้อมกันเดี๋ยวให้แม่บุ๊กไปเข้าไปเวฟก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปจัดจานดูว่าวันนี้มันจะสวยมันจะน่ากินแค่ไหนไป สวัสดีทุกคนด้วยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหนื่อยเราเหมือนอยู่
อยากกินแล้วอ่ะ
เราเหมือนอยู่ภัตตาคารจีนเลยตอนนี้ทุกคนนะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะแจกอั่งเปาทุกคนที่บ้านนะฮะแล้วเราก็มากินอาหารภัตตาคารจีนเป็นอาหารมงคลนะฮะตรุษจีนเราก็ต้องกินอะไรแบบนี้แหละทุกคน
อืม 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 มาจะบอกมาชอบอ่ะ
ชอบอะไรครับ
มันสะดวกสบายมันไม่เหนื่อยมันเป็นคลิปที่แบบโอ้สบายมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็แค่หยิบออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เวฟเสร็จกินได้เลยทุกคนอาหารวันนี้ทั้งหมดมาจากสุรพลฟู้ดนะทุกคนนะฮะเป็นอาหารที่แบบแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นบ้านเราอยู่แล้วทุกคนบอกแล้วว่าสั่ง
อืม ใช่ อืม
Delivery มาทานพร้อมกันทุกคนมาทานเลยดีกว่ามามาม่าตะเกียบอยู่ไหน
นี่มาเช่าอันนี้
ปลาช่อขนมจีบมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนใกล้ๆเลยฮะ
อืม อร่อยอ่ะ
จะบอกทุกคนว่าเราไปกินอาหารภัตตาคารจีนมาก็เยอะนะจะบอกว่ารสชาติอะ
ไม่แตกต่างเลยค่ะ
ไม่แตกต่างเลยอันนี้เรื่องจริงทุกคนลองสั่งทานดูเฮ้ยขนมจีบอร่อยมากเลยอะตอนเนี้ย
อืม อร่อย บีบีชอบอันนี้แน่เลยอ่ะ
จะหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> ไปเอามาเวฟต่อ จิ้มได้ทุกอันเลยนี่
อืม ขนมจีบจิ้มอันนี้
จิ้มไปไหนครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ พอจิ้มอันไหนก็อร่อยเกี๊ยวซ่าบ้างขอเกี๊ยวซ่าบ้างมามามานี่
อืมอร่อยอ่ะ
ใกล้ๆเลยทุกคนเลย ที่สำคัญคือเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะ
ใช่
อือหือ
อืมอร่อย
หมูหอมมาก
คือไส้แน่นมากเลยค่ะ
อืม อันนี้ฮะเก๋า มา ความจริงอ่ะเราเคยกินแล้วแหละแต่เรามากินให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ฮะเก๋ามากินฮะเก๋าดูเก๋าอ่ะมันเก๋าต้องอย่างเงี้ยฮะเก๋าอะไรกินแล้วต้องอย่างเงี้ยมา
มา
เออเก๋าอ่ะทำไมอ่ะ สวัสดีต้อนรับบีบีด้วยเดี๋ยวดูบีบีเขาเช็คไมค์นะทุกคนบีบีมาถึงเขาจะติดไมค์ของเขาด้วยเช็คไมค์ก่อน one check
One check
one two check
one two check
check check check
เช็คเช็คเช็ค
บีบีพูดภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวลองพูดดูไหมป้าสอน
นับหนึ่งถึงสิบมา
ไม่ได้
เจ๊ก
หนึ่ง
หนอ
สอง
อุ้ย
ซา
สาม
สี่
สี่
โง่
หนู
ลัก
รัก
เจ็ก
เจ็ด
ป่วย
บวย
เก้า
เก้า
จับ
เจ็บ
จับ
จับ
เย้มีพูดภาษาจีนได้เอาไปเลยครับซาลาเปาไส้หวานครับนี่รับรางวัลไป
เขาชอบกินเขา
มา
เลย
ชอบกิน
ปีไม่ชอบอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
แม่ตรงนี้อร่อยนะชิมดูยังหวานหวานนะโอเค
อ่ะลองชิมดู
ชอบ
อ
อืมื
ม
โอ้
อุ้ยไส้หวานอร่อยนี่ทุกคนอันนี้เป็นไส้ครีมเดี๋ยวให้ดูมาม่าดู
หรอ
ไส้ครีมของเขาเป็นอย่างนี้นี่ให้ดูเลย
มาจะบอกว่ามาชอบเอาไปใส่ในหม้อทอด
มันจะเหมือนขนมปังไอ้เขาเรียกว่าซาลาเปาทอด อือหือ
อะไรอ่ะ
ว้าว
อือหื
อะไร
มาดูน้อง
อ
อ่ะ
บีดินุ่มๆไหม
มันนุ่มเลย
น้องกัดดูข้างในสิลูก
อืม
อร่อยไหมคะ
กินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกคน
ใช่อืมอร่อย
อืม
อืม
อืมบะมา
ไหมลูก
อะไร
อร่อย
เป็นไงกุ้ยช่ายให้ดูใกล้ๆกุ้ยช่ายปกติแบบจะใหญ่ๆใช่ไหมแต่อันนี้คือ
อันนี้ก็คือพอดีคำ
พอดีคำเลยทุกคนนี่ หุย
อร่อย
กุ้ยช่ายอร่อย อ่ะนี่บีบีกินฮะเก๋ากุ้งทุกคนอ
โอ้โห ชนหน่อยืค่ะขอชนหน่อย
ม หูอร่อย ไหนชนกับมาม่าหน่อย
ขอชนหน่อยค่ะขอชนหน่อย
ตุ่ม
ตู้
อ้ำเลยครับ
โอ้โห
อื ม
อืม
งั้นนั้น
จ๋า
มาชงกัน
โอ้มาม่าชนกันมาม่าชนกัน อ้ำด้วย
อื
อ
อื
ื
ม
ม
ม
อร่อย
อืม
อร่อยภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไร
หอเยอะ
นี่ทุกคนจะบอกว่าสุรพลฟู้ดนะทุกคนอาหารแช่แข็งนะครับแต่ง่ายๆด้วยตอนนี้มีบริการ Delivery ส่งถึงหน้าบ้านด้วยรถตู้เย็นใครอยากกินแบบนี้ง่ายๆอาหารที่เก็บไว้ที่บ้านกินกันในครอบครัวแช่ตู้เย็นไว้แล้วแบบเอามาเวฟง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้นะฮะหรือซื้อเป็นของไหว้วันตรุษจีนก็ได้นะทุกคนนะสั่งได้ที่นี่เลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปให้ฮะเว็บนี้เลยนะหรือเบอร์โทรนี้เลยทุกคนแล้วก็ใครที่ซื้อในเพจ Facebook ก็ได้สุรพลฟู้ดนะฮะหรือใครที่สะดวกสั่งใน ไลน์ แอด
ใช่ค่ะ
ก็ ไลน์ แอดสุรพลฟู้ดขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ
หรือใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ
อ่ะมีหมดเลยทุกคนทุกช่องทางนะสุรพลฟู้ดนะครับอร่อยทุกคนลองสั่งไปทานดูนะฮะไปแช่แข็งในตู้เย็นดูเลย Delivery ส่งถึงหน้าบ้านด้วยรถตู้เย็นก็มีนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยขอบคุณที่คอย support พวกเรานะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอยากให้เราทำคลิปอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับกินก็ได้หรือเกี่ยวกับกินก็ได้สนุกสนุกแบบเหมือนมีการละเล่นมีเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวคอยดูว่าคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรแต่มาคิดไว้ได้แหละ
เออ จริงไหมเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่าเราจะเล่นอะไรสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
จริง